สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนายช่างแจงปมศาลาสร้างใหม่หลังชาวบ้านร้องกันแดดกันฝนไม่ได้จากกรณีที่สมาชิก Facebook รายหนึ่งได้โพสต์รูปภาพระบุว่าศาลาริมทางศรีสะเกษวังหินเพื่อนเฟซคิดเช่นไรซึ่งเป็นภาพถ่ายที่เป็นศาลาริมทางสร้างใหม่พร้อมถนนสี่เลนสายศรีสะเกษขุขันธ์ส่งผลทำให้ชาวเน็ตแห่เข้าไปแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาถึงความคุ้มค่าและประโยชน์ใช้สอยกันเป็นจำนวนมากอาทิดูดีแต่ใช้ประโยชน์หลบฝนหลบแดดไม่ได้พยายามมองหาประโยชน์แต่ไม่เจอไม่เหมาะกับภูมิอากาศประเทศไทยสวยงามแต่สู้ศาลาริมทางแบบเดิมไม่ได้เนื่องจากสามารถหลบแดดหลบฝนได้เปลืองงบต้องถามว่าทำเพื่ออะไรดูดีแต่ไร้ประโยชน์เสียดายเงินหลวงโดยชาวบ้านในพื้นที่ไม่สามารถที่จะทนความเดือดร้อนจากการที่ไม่มีที่พักรอรถโดยสารได้จึงได้ร่วมกันบริจาคเงินทั้งหมู่บ้านระดมทุนในการก่อสร้างศาลาพักผู้โดยสารขึ้นมาเองมูลค่า 19,000 บาทเพื่อเป็นจุดพักรอรถและจุดพักสำหรับผู้โดยสารสัญจรไปมาได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันซึ่งศาลาที่ชาวบ้านสร้างขึ้นมาใหม่นั้นสามารถหลบแดดหลบฝนได้จริงมีประโยชน์มากกว่าศาลาที่ทางราชการสร้างขึ้นมาต่อมามีรายงานว่าที่สำนักงานโครงการก่อสร้างทางสายศรีสะเกษอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนายสิริสิงหรัตน์นายช่างโยธาชำนาญการสำนักงานก่อสร้างทางที่2กรมทางหลวงผู้ช่วยนายช่างโครงการก่อสร้างทางสายศรีสะเกษอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าถนนสายดังกล่าวสำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงเป็นผู้ออกแบบในการก่อสร้างทั้งหมดรวมทั้งศาลาพักริมทางใช้งบประมาณในการก่อสร้างจำนวนกว่า518 ล้านบาทส่วนกรณีในเรื่องของศาลาพักริมทางที่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลขณะนี้นั้นเป็นการออกแบบรูปแบบใหม่และมีการก่อสร้างอยู่หลายแห่งทั่วประเทศเพื่อให้มีความทันสมัยสวยงามและเพื่อความมั่นคงแข็งแรงของศาลาจึงอาจจะดูเล็กเนื่องจากสภาพพื้นที่เขตทางบางจุดคับแคบและชาวบ้านมีความคิดเห็นใช้ประโยชน์หลบแดดหลบฝนไม่ได้นั้นเป็นการก่อสร้างตามแบบซึ่งจะได้นำเรื่องดังกล่าวไปเสนอยังสำนักสำรวจและออกแบบของกรมทางหลวงอีกครั้งเพื่อพิจารณาแนวทางปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมต่อไปนายสิริเปิดเผยต่อว่าทั้งนี้ศาลาพักริมทางรูปแบบเดิมเป็นศาลาไม้สี่เสาหลังค่อนข้างใหญ่แต่ด้วยระยะเวลานานหลายปีจึงเริ่มทรุดโทรมมีปลวกขึ้นทำให้ศาลาชำรุดทรุดตัวลงประกอบกับยุคสมัยเปลี่ยนไปทางสำนักสำรวจและออกแบบจึงได้มีการออกแบบศาลาพักริมทางในรูปแบบใหม่ให้ใช้งานได้นานขึ้นแข็งแรงและสวยงามมากขึ้นขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ